ผ้าห่มนวมโตโต้ แต่ยังครับยังหลายครับ
ไปคือหลายคุณ นะครับ
ลองอันนั้น
20 บาทครับมา พี่น้อง
ใส่
นะครับที่เดินทางมาในวันนี้ โดยเฉพาะฝ่ายรักษาความสงบนะครับทางสถานีเรือ อำเภอโขงเจียมเรานะครับ ขาดไม่ได้นะครับฝ่ายความมั่นคงอำเภอโขงเจียมนะครับ ก่อนที่เราจะได้ รับชมรับฟังนะครับหมอลำวงใหญ่แก่นนครบันเทิงศิลป์ในวันนี้นะครับ ผมก็ถือโอกาสได้ใครแนะนำนะครับท่านผู้มีเกียรติบนเวทีตรงนี้นะครับที่มา ให้กำลังใจทางคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านทับป่องนะครับ ซึ่ง ก็ประกอบด้วยแม่งานใหญ่นะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านทับป่องครับ ขอเสียงปรบมือ ต้อนรับนะครับผู้นำหมู่บ้านนะครับหมู่8ในตรงนี้ขาดไม่ได้จริงๆครับคือ